สวัสดีจ้า พ้อกันบรรยากาศเช้าๆ เลยจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 3 มีนาคม 2568 มื้อนี้ก่อนสิไปเฮ็ดงานจ้า สิพาพี่พาน้องมาแพ็คขาย แพ็คผักส่งขายก่อนจ้า มื้อนี้เป็นพันธุ์หอมเขียวน้อย 4 กิโลจ้า แปลงนี้ต้นบ่ทันได้ยาวปานใดจ้า แต่ว่าก็สามารถขยายพันธุ์ต่อได้แล้วจ้า ให้เบิ่งใกล้ๆ จ้า ต้นประมาณนี้จ้านี่ กำลังงามจ้า ส่ำนี้ก็สามารถเอาไปขยายพันธุ์ได้จ้า วิธีขยายพันธุ์ก็เคยเว้าให้ฟังละจ้า ใช้วิธีแบ่งกอจ้า แยกต้นแบ่งกอ พันธุ์นี้อย่างที่เว้าให้ฟังเนาะจ้า บ่ลงหัว บ่ออกดอก ต้นบ่ใหญ่ปานใดจ้า เป็นหอมพันธุ์น้อย หอมเขียวน้อยเนาะจ้า สิฟ้าวทยอยเอาผักออกนำจ้า เพราะว่าไอ้บ่อน้ำธรรมชาติหน้าบ้านนี่ น้ำลดใกล้สิเบิดแล้วจ้า บ่ใหญ่คือบ่ออยู่นาเนาะจ้า บ่ออยู่นาปลูกได้เบิดปีกับน้ำก็บ่เบิด ผักหลายเด้อจ้า ขุดเอาต้นหอมเขียวน้อยแล้วก็สิไปเก็บดอกผักต่อจ้า หอมดอกแปลงที่เราเก็บมื้อวานนั่นล่ะจ้า อันนี้ก็เป็นออเดอร์นอกรอบจ้านี่ ออเดอร์จากไลน์ที่พี่น้องเพิ่นทักมาจากช่องยูทูบนั่นล่ะจ้า ส่วนออเดอร์แอปส้มตอนนี้ก็กำลังแพ็คจ้า บ่ได้แพ็คไว้มื้อวาน ออเดอร์แอปส้มมี 10 กว่าออเดอร์จ้า ส่งไป 10 กว่าบ้าน ก็มีให้ได้ส่งซุมื้ออยู่จ้า ออเดอร์ส่วนใหญ่ก็มาจากพี่น้องที่ติดตามนี่ล่ะจ้า จั่งใดก็ขอบคุณไว้หลายๆ เด้อจ้า สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจพันธุ์ผักก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นทางเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิก ทางแอปส้ม หรือว่าอยากพูดคุยกันก็ขอไลน์ไอดีเข้ามาแอดไลน์ไอดีกันได้จ้า ก็ปลูกไว้จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่จ้า เวลาต้นมันใหญ่แล้ว เฮาก็เอาพันธุ์เก่าของเฮานี่ล่ะจ้า ขยายพันธุ์เรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ก็เป็นแปลงที่กำลังขยายพันธุ์ เพิ่งปลูกไปใหม่จ้า แปลงแรกที่ติด แปลงผักชีจีนที่เป็นดอกขาวๆ นั่นก็เป็นหอมเขียวน้อยที่เฮาปลูกมื้อนั้น ถัดกันมานั่นก็เป็นแปลงผักแป้นจ้า สองแปลง แล้วก็นี่เป็นแปลงหอมดอกกำลังงาม ต่อไปก็สิได้เอาแปลงนี้ล่ะจ้า ส่งขายต่อ อันที่เอาออกนี่ก็เป็นหอมเขียวน้อยจ้า พันธุ์หอมเขียวน้อยที่จะส่งมื้อนี้ ส่วนนั่นต้นน้อยๆที่พี่น้องอยู่ในแปลงเดียวกันนี่จ้าเอาหอมเขียวน้อยออกแล้วก็เอาผักแป้นปลูกต่อจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง ปลูกแซมกันไว้จ้าพี่น้องหลายท่านบอกว่าส่งไปแล้วมันคือเหลืองแท้ผักแป้นเนาะจ้า เซเบิ่งจ้าเหลืองปานใดก็บ่ตายเบิ่งจังที่เฮาปลูกไว้ในนานจ้ะนี่เป็นต้นน้อยเป็นเบี้ยรอดนานเป็นต้นขี้ไร่ที่บ่ได้เอาส่งลูกค้า เฮาก็เอามาเหน็บไว้บ่มีตายจักต้นจ้าพี่น้องนี่ผักแป้นจ้ะนี่ ต้นแห้งๆเหี่ยวๆลางเที่ยสะสมไว้ กองถิ่มไว้เป็นเดือนเอามาปลูกก็ขึ้นเบิดจ้า บ่ต้องกังวลเด้อจ้าว่า เวลาเฮาส่งต้นผักแป้นไปเห็นเหลืองแหน่ มีใบแห้งมีใบคาบแหน่มันสิบ่รอดมันรอดทุกต้นเด้อจ้านี่ ถ่ายเบิ่งจ้า ไปปลายแปลงพุ่นก็เป็นที่เฮาเหน็บไว้ก่อนเนาะจ้าแล้วก็ เอามาเหน็บลดหลั่นกันมาก็บ่มีต้นใดตายจ้ายังครบทุกต้น จ้า อันนี้มันถอนขึ้นมาเมื่อกี้เดี๋ยวเสียบคืนก็ประมาณนี้ ปลูกจั่งใดก็ติดจ้าพี่น้องบ่ต้องกังวล นั่นก็เป็นผักแป้นคือกันจ้า ไปแล้วจ้านะสิพอแล้วสิไปแพ็คกล่องให้พี่ให้น้องเพิ่นแล้วจ้าบัดนี้ ก่อนสิไปแพ็คจ้าเดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อนจ้านี่ เป็นต้นพันธุ์หอมดอกที่เฮาขยายพันธุ์ไว้ ถ้าเป็นยามมันเด้อจ้าพี่น้องถ้าเป็นยามของเขานี่ หน้าหนาวนี่จ้าหน้าหนาวมาหาหน้าฝนนี่พี่น้องเบิ่งจ้านี่ มีดอกทุกต้นต้นงามต้นบ่งามต้นปลูกใหม่มีดอกเบิด มีดอกทุกต้นจ้า จ้าเห็นบ่นี่จ้าพี่น้อง บ่ทันได้งามบ่ทันได้ต้นอัวต้นงามบ่ทันได้แตกกอแต่ว่าหั้นมีดอก เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูกาลของเขาเขาก็ออกดอก สำหรับหอมดอกจ้านี่ นี่ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ออเดอร์หอมเขียวน้อย4โล คอนเฟิร์มน้ำหนักจ้าก็ให้ไป 4-5 โลพุ่นละจ้า คอนเฟิร์มมันน้ำหนักแล้วบัดนี้เราก็สิไปตัดใบแล้วก็จั่งสิแพ็คส่งจ้าเพื่อง่ายในการขนส่งจ้า คอนเฟิร์มน้ำหนักเสร็จเรียบร้อยบัดนี้เราก็มาตัดใบออกแบบนี้จ้า ตัดใบออกแล้วก็จั่งสิแพ็ค ตัดใบเพื่อง่ายในการขนส่งจ้าเพราะว่าจั่งใดตอนปลูกก็ต้องตัดใบอยู่แล้วเนาะจ้าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน ตัดใบเพื่อลดการคายน้ำจ้า แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับออเดอร์หอมเขียวน้อย 4 กิโลเนาะจ้า ส่วนออเดอร์อย่างอื่นก็กำลังแพ็คอยู่ตอนนี้จ้า อันนี้เป็นออเดอร์ของแอปส้มเนาะจ้า จั่งใดก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า สนใจพันธุ์ผักก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เด้อจ้า ทางเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิค หรือว่าทางแอปส้ม หรือว่าอยากพูดคุยกันก็ขอไลน์ ID แอดไลน์ ID กันเข้ามาได้จ้า ชื่นชอบคลิปจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้สิฟ้าวแล้วจ้า ขอตัวไปแพ็คของก่อนจ้า สวัสดีจ้า